X Life infinite X life.
X Life, X Life, X Life.
Be fearless. Be fearless. Let's go. Fearless and never give up. Go beyond and dare to speed up. Live it to the max, never give up. Live it to the max and never give up. X Life infinite X Life. Live it to the max, never give up.
X Life,
X Life infinite X Life.
X Life,
Live it to the max and never give up.
X Life, X Life, X Life, X Life.
X Life infinite X.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ New Isuzu D-Max นะครับเป็น X Series ใหม่นะครับ ก็ถือว่าสิ้นสุดแห่งการรอคอยนะครับNew 2023 ใหม่ วันนี้ก็จะพาชมเป็นตัวยกสูงนะครับ เป็นสีเทาแลมโบนะครับ ซึ่งมาดูครับว่ามีอะไรใหม่บ้างจะพาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้า LED มีไฟ Daylight นะครับ ค่อยๆชมนะครับ แล้วก็จะมีกระจังหน้านะครับเป็นนี่ครับ แดงดำเงานะครับ เป็น two-tone นะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นโลโก้แดงนะครับ ตัวนี้ครับ ก็เป็นจุดเด่นแล้วก็สัญลักษณ์ของเรานะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งคือเป็นเปลี่ยนนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ใหม่นะครับนี่ครับ เป็นสีเทานะครับ เป็นลายใหม่นะครับ มีสัญลักษณ์ตัว X นะครับ ที่ฝากระโปรงหน้านะครับ นี่ครับ ก็พาชมตัวใหม่ 2023 นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวกระจังครับ ด้านข้างจะเป็นลาย Kappa นะครับเนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี่ครับ นี่ครับ Kappa ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ตหน้านะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มลาย Kappa นะครับ สังเกตว่าตัวนี้ครับเป็นลาย Kappa นะครับ จากเดิม เปลี่ยนจากเดิมก็คือทำให้ดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ดูสปอร์ตขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นสีเทา สีบรอนซ์ครับบรอนซ์เงินนะครับ นะครับก็คือตัวใหม่นะครับ New 2023 นะครับ X Series Highlander ตัวสูงนะครับ นี่ครับมาดูด้านข้างของตัวรถนะครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นสีใหม่นะครับสีเทาแลมโบนะครับเป็นสี Lucite นะครับจากโรงงานแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็มีปัดน้ำฝนตัวนี้แบบ built-in นะครับแล้วก็เสาอากาศตัวนี้จะอยู่ด้าน บนนะครับบนศีรษะเรานั่งนะครับตัวนี้ครับ ตัวแก้มนะครับโป่งล้อใหญ่แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัว X นะครับนี่ครับกรอบจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ภายในเป็นตัว X สีดำนะครับเป็นลายนิดนึงนะครับสวยๆนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวล้อนะครับตัวล้อของ X Series ใหม่นะครับก็จะเป็นล้อขอบ 18 นะครับ 6 ก้านนะครับตัวนี้ครับก็เป็นดำเงานะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ยางจะเป็น ซีรีส์นะครับ 265 60 R18 นะครับเป็น Bridgestone นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูกระจกข้าง two-tone นะครับพร้อมไฟ LED นะครับ แล้วก็ดูบันไดข้างของ X Series ตัวใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นสี เทาเข้มนะครับนี่ครับที่เหยียบก็จะเป็นสี เนี่ยนี่ครับพลาสติกดำครับ พลาสติกดำนะครับ นี่ครับก็ด้านข้างก็ดีไซน์สวยงามครับเป็นสีใหม่ให้ท่านเลือกนะครับเป็นเทาแลมโบนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับแล้วก็พาชม ภายในรถนะครับ นี่ครับ X Series ใหม่นะครับก็จะเป็นแผงข้างหนังนะครับตะเข็บสีแดงนะครับเนี่ยครับจุดเด่นของ X Series เรานะครับแล้วก็ทับพักแขนจะเป็นดำเงานะครับ นี่ครับคอนโซลดำนะครับ เดินเส้นด้ายสีแดงนะครับนี่ครับแล้วก็ไล่เฉดสีนะครับมีสัญลักษณ์ตัว X นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็จอสัมผัส 7 นิ้วนะครับคุณลูกค้าก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth แล้วก็ เมื่อใส่เกียร์ถอยจะมีกล้องหลังพร้อมนะครับตัวนี้ครับช่องเสียบ USB มีให้พร้อมนะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับพร้อม Shift Lock นะครับ นี่ครับ Push Start นะครับมีให้นะครับ นี่ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะ Coolmax นะครับตัวใหม่เราให้เป็นเบาะ Coolmax นะครับนี่ครับพาท่านชมเลยนะครับนี่ครับ Coolmax นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว X นะครับ ที่พิงศีรษะซ้ายแล้วก็ด้านขวามีให้พร้อมนะครับ นี่ครับจุดเด่นของ X Series ใหม่ครับทำให้ดูน่าขับแล้วก็น่าใช้ยิ่งขึ้นก็เป็นทางเลือกใหม่ก็คือเป็นสีเทาแลมโบนะครับตัวนี้ครับ มาดูเบาะตอน 2 นะครับนี่ครับแผงข้างหนังพร้อม central lock แล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับนี่ครับ แล้วก็ที่คอนโซลกลางนะครับก็จะเป็นช่องแอร์นะครับสำหรับความสุนทรีในการเดินทางนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ USB ชาร์จแบตได้นะครับภายในก็เป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับ นี่ครับอันนี้ก็พาชมภายในของ X Series ใหม่นะครับ ตัวยกสูง Highlander นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวนี่ครับ Sport Bar นะครับก็เป็นสีเทาแลมโบตัวเดียวกับสีรถครับแล้วก็จะมีคลิปด้านข้างเป็นดำสลับแดงนะครับสวยๆนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับก็คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเติมน้ำมันดีเซลนะครับ B20 B10 B7 แล้วก็ดีเซลพรีเมียมนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นรถยกสูงนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ Duo Sonic 2 ดวงคู่นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็โลโก้ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ D-Max จะเป็นโครเมียมนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็มือจับสีเดียวกับตัวรถพร้อมกล้องหลังนะครับ ตัวนี้ก็แบบ built-in มาเลยครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์หลังนะครับ เป็นลายใหม่นะครับนี่ครับ เป็นสีเทาออกทองๆนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ built-in นะครับ จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว X นะครับ X Series นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นสีแดงดำนะครับ แล้วก็โครเมียมนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างของตัวกระบะ ตัวนี้จะมีสเกิร์ตครับเพิ่มนะครับนี่เพิ่มสวยๆนะครับ เนี่ยครับล้อก็เป็นดำเงานะครับ นี่ครับ6ก้านนะครับ ตัวนี้ครับขอบ 18 นะครับ พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้ก็พาชมเดิมๆจากโรงงานนะครับ sport bar สวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีแม็กเลเนอร์นะครับ ตัวนี้ก็จากโรงงานนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นติดตั้งแม็กเลเนอร์นะครับ จากโรงงานมาให้ครับ เป็น D-Max นะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ พร้อมเลยนะครับ นี่ครับพาชมนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ไล่ฝ้าหลังพร้อมนะครับ แล้วก็พาชมเบาะตอน 2 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แผงข้างนะครับเป็นหนังนะครับ ที่พักแขนจะเป็นดำเงานะครับ เส้นจะเป็นสีดำ เส้นแดงนะครับ ตัวนี้ครับตะเข็บแดงนะครับ นี่ครับภายในก็เป็นโทนสีดำนะครับ นะครับ แล้วก็จะพาชมด้านคนขับนะครับ นี่ครับแผงข้างนะครับนี่ครับสวยๆนะครับดำเงา glossy black central lock กระจกไฟฟ้า แล้วก็มีปุ่มพับไฟฟ้านะครับ แล้วปุ่มปรับกระจกข้างนะครับ อันนี้ก็เป็น auto stop start นะครับ การลื่นไถลปุ่มปรับไฟหน้ามีให้พร้อมนะครับ นี่ครับพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็หุ้มหนังนะครับ พร้อม multifunction นะครับ มี cruise control ให้พร้อมนะครับ ก็ถือว่าสวยๆครับดีไซน์ของ X Series จะเป็นดำเงานะครับ ตัวนี้ครับสวยตัดกันแล้วดูให้ดูหรูขึ้นนะครับ ดูน่าใช้ขึ้นนะครับ เบาะก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับพาชมนะครับ สวยๆของ X Series ใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ มาดู จุดเด่นอีกตัวหนึ่งคือมีสเกิร์ตตัวนี้ครับเป็นนี่ครับเป็นลาย Kappa นะครับ ตัวนี้ครับสวยๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ลาย Kappa รับกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ครับ แล้วก็เป็นสีใหม่นะครับ เป็นเทาแลมโบนะครับ ท่านเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ใหม่เป็นสัญลักษณ์ตัว X นะครับนี่ครับเป็นลายใหม่นะครับ ครับ ก็มีทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็มีเทาแลมโบนะครับ ขาวมุกนะครับ แล้วก็มีสีดำลูไซส์นะครับสำหรับท่านเลือกนะครับ ก็พาชมตัวใหม่นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เป็นเจ้าของง่ายๆครับ ดาวน์โหลดต้นเป็นแค่ 5% หรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึกอีซูซุออนไลน์เบอร์มือถือและ ID Line นะครับ 0814986781 ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมขอบคุณมากครับ
X-Life in the house like that. X-Life, let's go out like that. X-Life, burn it out like that. X-Life, max it out like that. X-Life, speed it up like that. X-Life. Fearless. X-Life, infinite X-Life. X-Life, infinite X-Life.
X Life. X Life. X Life.
Be fearless. Be fearless. Let's go. Fearless and never give up. Go beyond and dare to speed up. Live it to the max, never give up. Live it to the max and never give up. X-Life, infinite X-Life. Live it to the max, never give up.
X Life.
X-Life, infinite X-Life. Live it to the max and never give up.
X Life. X Life. X Life. X Life.
X-Life, infinite X-Life. X-Life, infinite X-Life.
X Life. X Life.
New Isuzu X Series มันส์มิดไมล์ Infinite X Life.